สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนนัดที่ 7 ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 26 กันยายนกันหน่อยดีกว่านะ ก็เริ่มกันที่เซบีย่าเปิดบ้านถล่มอัลเมเรียไป 5-1 ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากยูเซฟ เอนเนสรี ดูโด ลูเก้ บาคิโอ ซูโซ อิลิก ลาเมล่า แล้วก็กิเก้ ซาลาส ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากจุดโทษของหลุยส์ ซัวเรส มายอร์ก้าก็เปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเวดัส มูริกี้ แล้วก็แอปตัน แพรตส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากลาฟินยา แล้วก็เฟอร์มิน โลเปส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนายังเป็นจ่าฝูงที่ 17 คะแนน เซบีย่าอยู่ที่ 11 มี 7 มายอร์ก้าอยู่อันดับที่ 15 มี 6 แล้วก็อัลเมเรียรั้งอันดับสุดท้ายครับมี 2 คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นจูดเบลลิงแฮม โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ แล้วก็อาวาโร โมราต้าที่ซัดไปคนละ 5 ประตู เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับคือวันพุธนี้ก็จะมีแอตเลติกบิลบาเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่ เรอัลมาดริดพบลาสพาลมาส บีริวเจอคิโลนากาดิสพบราโยบาเยกาโนแล้วก็บาเลนเซียจะเจอกับทางเรอัลโซซิดัดส่วนคืนวันพฤหัสมีเซลตาบิโกเปิดบ้านเจออาราเบส กานาดาพบเลเวติส แล้วก็โอซาซูนาเปิดบ้านเจอแอตเลติโกมาดริด